สวัสดีครับทุกทุกท่านวันนี้วันพุธนะครับขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube มีความสุขกับการทำงานส่วนท่านใดกำลังเดินทางออกต่างจังหวัดหรือกำลังขับรถจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับขอให้ทุกๆท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกๆท่านนะครับวันนี้ผมจะพาทุกๆท่านมาชมพระสมเด็จวัดระฆังแม่พิมพ์วัดเกศไชโยพิมพ์เจ็ดชั้นนิยมนะครับเราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับทุกคลิปผมจะย้ำเสมอต่างคนต่างมุมมองต่างความคิดนะครับอยากให้ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube คิดวิเคราะห์และแยกแยะตามนะครับผมออกมาให้แนวทางเกี่ยวกับสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระผมไม่ได้ว่าองค์พระผมแท้นะครับให้องค์พระและหลักธรรมชาติบนพื้นผิวพระเป็นองค์ตัดสินนะครับมองตรงๆลงไปที่องค์พระโดยรวมนะครับสภาพพื้นผิวพระนี่เปิดออกนะครับเจ้าของเก่าได้ทำการขัดล้างออกนะครับเราจะสังเกตเห็นคราบลักน้ำเกี้ยงนะครับเทาๆดำๆนี่โรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวส่วนเนื้อหาวันนะนี่ก็จะออกขาวอมเหลืองนะครับสภาพพื้นผิวพระนี่เปิดออกเราจะสังเกตเห็นเม็ดมวลสารนะครับเม็ดเคืองๆนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระส่วนพิมพ์ทรงองค์พระสันนิษฐานน่าจะเป็นแม่พิมพ์ยุคปลายนะครับเป็นข้อสันนิษฐานนะครับมองตรงๆนะครับลักษณะเส้นบังคับแม่พิมพ์นี่ลักษณะคล้ายๆกับกรอบกระจกเลยนะครับสังเกตเห็นนะครับองค์พระนี่ก็จะลอยเด่นคมสันลึกชัดเจนนะครับเส้นซุ้มครอบแก้วนี่ก็จะเรียวบางอ่อนช้อยสวยงามส่วนองค์พระนะครับคมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับตะแคงดูเราจะสังเกตเห็นนะครับเม็ดมวลสารเม็ดเล็กๆเคืองๆนี่โรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยนะครับเห็นนะครับด้านข้างด้านข้างนี่เราจะสังเกตเห็นนะครับลักน้ำเกี้ยงนี่ยังพอหลงเหลืออยู่กระจายกระจายทั่วพื้นผิวนะครับส่วนด้านหลังนี่พื้นผิวพระเปิดออกนะครับเจ้าของเก่าได้ทำการขัดล้างนะครับเนื้อหาวันนะก็จะออกขาวอมเหลืองนะครับจะฉ่ำมองดูแล้วนุ่มนวลตานะครับพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะย่นสังเกตเห็นเม็ดมวลสารนะครับเม็ดเล็กๆเคืองๆนี่ฝังตัวอยู่ในพื้นผิวพระเลยนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านข้างนี่ร่องรอยการขัดล้างเอาลักน้ำเกี้ยงออกนะครับเห็นนะครับด้านบนนี่ก็เช่นเดียวกันนะครับตะแคงดูสังเกตเห็นนะครับเส้นบังคับแม่พิมพ์ลักษณะคล้ายๆก็จะเป็นกรอบกระจกเลยนะครับด้านหน้า ด้านล่างก็เช่นเดียวกันนะครับ สังเกตเห็นนะครับร่องรอยการขัดล้างคราบลักน้ำเกลี้ยงนี่ยังหลงเหลืออยู่นะครับ เราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะย่นนะครับ เนื้อหาวันนะนี่ก็จะออกขาวอมเหลืองจะฉ่ำมองดูแลนวลตานะครับ สังเกตเห็นเม็ดมวลสารเม็ดเล็กๆนะครับ พื้นผิวพระนี่ถ้ามองดีๆ ลักษณะคล้ายๆกับขนมเปี๊ยะเลยนะครับ จะหลุดลอกกระเทาะร่อนออกนะครับ ผมพยายามไล่เก็บรายละเอียดแบบช้าๆนะครับ เพื่อเป็นแนวทางทางช่องเบญจวรรณเรานี่ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube ส่วนไหนก็ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการอธิบาย หรือจะเป็นการลงกล้องนะครับ การอธิบายถูกบ้างผิดบ้าง การลงกล้องชัดบ้างเบลอบ้าง ผมต้องกราบขออภัยนะครับ ผมพยายามเรียนรู้และพัฒนาให้ดีขึ้นนะครับ สังเกตเห็นนะครับ เม็ดมวลสารนี่เม็ดเคืองเคืองนี่โรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิว องค์นี้เจ้าของเก่าได้ทำการขัดล้างเปิดสภาพพื้นผิวพระออกนะครับ เนื้อหานี่ก็จะฉ่ำนะครับ ร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระนะครับ เห็นนะครับ ผมไล่เก็บรายละเอียดแบบช้าๆนะครับ ทางช่องเบญจวรรณเราอยากให้ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ ลองเข้าไปศึกษาให้ดีๆก่อนนะครับ มีกลุ่มมีเพจใน Facebook ออกมาให้แนวทางนี้ไม่แตกต่างกับผมเท่าไหร่นะครับ มีครูบาอาจารย์เก่งๆหลายๆท่านนะครับ แฝงตัวอยู่ในกลุ่มอยู่ในเพจอยู่ใน Facebook นะครับ โลกโซเชียลของเราเปิดกว้างแล้วนะครับ สังเกตเห็นนะครับ คราบลักน้ำเกลี้ยงนี่ยังพอหลงเหลืออยู่ฝังอยู่ในเนื้อหาด้านข้างเลยนะครับร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระด้านข้างนะครับร่องรอยธรรมชาติร่องรอยฝนขัดเอาลักน้ำเกลี้ยงออกนะครับ ผมไล่เก็บรายละเอียดนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณเช่นเดียวกันนะครับ มีผู้ใหญ่หลายๆท่านนะครับ โทรเข้ามาสอบถามพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้นะครับ ส่วนไหนก็ดีนะครับ ทุกคำแนะนำนะครับ ผมพยายามปรับปรุงและการลงกล้องหรือการอธิบายให้ดีขึ้นนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ผู้ใหญ่หลายท่านนะครับเกตเห็นนะครับ ไล่เก็บรายละเอียดนะครับ เนื้อหาก็จะฉ่ำมวลสารนี่เม็ดเคืองๆนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหลังเลยนะครับ พื้นผิวพระนี่ก็จะแห้งนะครับร่องรอยพื้นผิวพระด้านหลังนี้เปิดออกนะครับเจ้าของเก่าทำการขัดล้างออกนะครับมวลสารก็จะเยอะนะครับตรงนี้สังเกตเห็นนะครับสันนิษฐานน่าจะเป็นแม่พิมพ์ยุคปลายนะครับเห็นนะครับ ด้านข้างนี่ก็เช่นเดียวกันนะครับคราบลักน้ำเกลี้ยงยังฝังตัวแน่นหลงเหลืออยู่เลยนะครับ เกตเห็นนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณเช่นเดียวกันนะครับ ทุกคอมเมนต์นะครับทางช่องทาง YouTube ไม่ว่าจะเป็นการติติงติเตียนหรือติชอบนะครับผมเข้าไปตอบได้ผมก็เข้าไปตอบนะครับเห็นนะครับ โอเคนะครับ เรามาว่ากันแบบคร่าวๆนะครับขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube มีความสุขกับการทำงาน ส่วนท่านใดกำลังเดินทางออกต่างจังหวัดหรือกำลังขับรถจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ ขอให้ทุกๆท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกๆท่านนะครับ วันนี้สวัสดีมีความสุขครับทุกๆท่าน